ได้ลองกินแล้วค่ะ หมูหันหม่อมถนัดแดกร้านตามใจปรารถนาของเจ้านี้นะคะ จะเป็นหมูดำหันตัวละ 3,500 หมูหันนะคะเขาจะมีน้ำจิ้มมาให้ 3 ตัวค่ะ แล้วก็เครื่องเคียงแล้วก็สลัดผักแล้วก็ใส่ไดไอมาให้เราด้วย และก่อนทานนะคะ พนักงานจะแนะนำให้เราทานแบบยังไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนค่ะ
กรอบนะ
อันนี้เรากินแบบหนังพร้อมกับเนื้อไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปค่ะ
นี่นะคะราดซีอิ๊วดำแบบนี้เลย
แล้ววันนี้นะคะแพรก็ลองทานแบบลอกหนังออกมาดูด้วยค่ะ แล้วก็กินคู่กับซอสส้มยูซุ
ซอสส้มยูสุนะคะ ราดลงไปช่ำๆแบบนี้ หนังเปล่าก็กรอบนะ
จุดเดียวที่แพรไม่ชอบนะคะ ก็คือเครื่องหมักค่ะ แพรรู้สึกว่ามันหวานไปนิดนึง แต่พวกหนังหมูก็คือกรอบดีส่วนเนื้อก็คือนุ่มไม่เหนียวนะคะ